โอ้โหมา combo เน้นๆเลยครับผมกิเลน70มา185โอ้ยเต็มแผง3,200มาโนโตแตกมาครับผม3,455เลยครับผมโอ้โห โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Way of Skill Lane นะครับผมมาพบกับผมศาสตราจารย์เดฟเช่นเคยนะครับผม มาดูเกมค่าย PG นะครับผมมา วันนี้ผมจะเริ่มเล่นที่หมุนละ20นะครับผม มาดูนะผมว่าวันนี้ เกมกินเลนแจกแล้วเท่าไหร่มาเอาอะไรมา combo มาตัว4ตัวโอ้ย390เต็มแผง มา74มาแล้วก็ตัวเด้งมาก่อนนะผมทักทายมา478ไป มา combo มา32มาโอ้ตัว3ตัว มา120ตัวยังอยู่3ตัว72มา180มาครับผมในวันก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่400มาแล้วว่าตัวเด้งแล้วปรับหมุนขึ้นครับผมไม่หมุนได้40มาหมุนไปเรื่อยๆ โหฟรีทิ้งครับผมยังไม่มีตัวคอมโบมา36ไป มาตัววายมาโอ้ย384มา406มาอีก104มาโอ้โหอีก200อีก26ครับผม มาแล้วก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่926ครับผม ไปแล้วก็ตัวเด้งแล้วปรับหมุนขึ้นไป60 12มา48 96 24 27โอ้ยเต็มแผงครับผม1,956ตัวยังอยู่ด้วย4ตัว มาโอ้โหแล้วก็โตมาเป็นวันเมกะแล้วผม2,163โอ้โหแบบนี้สวยๆไปปรับหมุนขึ้นเลย80 96 ไป64ครับ มา ไป80มา216มา1088มา488ครับผม มา624มาอีก120มาหนึ่งตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับ2,788ครับผม ไป ขึ้นอีก100มาผมโอ้ยเต็มแผง1,620ไป120มา280มาเอาตัวเด้งมาก่อนเท่าไหร่ครับ2,020โอ้โห ไป50ครับผม10ตัว3ตัว มา180มา2,400มาเราก็ตัวเด้งมาครับผมเท่าไหร่2,640โอ้โหมาคอมโบเน้นๆเลยครับผมกิเลน70มา185โอ้ยเต็มแผง3,200มาโนโตแตกมาครับผม3,455เลยครับผมโอ้โห โอเคผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 14,994 นะครับผม โอ้โหกับเกม Way of Qilin วันนี้ครับผมแจกมาดีมากๆเลยครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะผมเกม Way of Qilin นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ